แต่กำลังพูดนะคอมคอมเมนต์ไอ้ตัวนี้นะ
เซซิเบอร์
ไอ้ตัวนี้นะ
ไม่แน่ใจจะลองให้แลนด์ไลน์
คือเราจะทดลองได้ไม่เกินสิบนาทีนะเนี่ย เพราะว่าไม่มีน้ำยาแอร์มันมันเหมือนกับไม่มีน้ำมันเครื่องนะ ไม่ใช่จะไปเล่นกันโอ้สนุกสนานมีลมออกฟิตฟิตฟัดฟัดอยู่เนี่ยไม่ได้เด้ นี่มันความแตก
ว่า
มีมีน้ำยาแอร์เยอะไหมครับอาจารย์
ทำอะไรบ้างเนี่ยครับ
นะไม่มี
ในนี้
คือย่านแม่งแตก
เลยไม่มี
ตัวนี้
รถ
เออ นี่เราจะมาเล่นตรงนี้สายสมุดเนี่ย
เนี่ยหรือข้างเสาเลย
เมื่อไปผมดูด เดี๋ยวเดี๋ยวผม
เกียร์ไหนเนี่ยเกียร์ไหนเนี่ยเอาเป็นเกียร์สามเลย
เขาบอกที่เกียร์ที่
ไฮไปเลยเราเล่นไฮไปเลย
ครับ
เอาลงเสาดีๆครับครูว่าตัวนี้ก็คือจะให้มาดูว่าแรงดูดเท่าไหร่เวลาสตาร์ทแล้วแรงดูดต้องแรงอัดแรงปล่อยอย่างนี้นะแต่ตัวนี้
อาจารย์พูดเล่นเฉยๆหรอกไม่ระเบิดหรอก
มันไม่มีลูกศร
อาจารย์พูดเล่น
ทำไมพูดซาไอ้เลี้ยงญาติแตกเนี่ยแหละยังว่ามันต้องพาลูกศิษย์แลน แลนหนีแน่หรอ
เมื่อไหร่จะเรียน เรียนนี้ แต่มัน
เอาหมวกกันน็อกมาคนละอัน
ใส่หมวกกันน็อก ใส่หมวกกันน็อกคนละอัน ก็ต้องใส่หมวกกันน็อกก่อน
จะให้มาเล่นรูตัวนี้ ดันมัน การดูดเข้าดูดออกของตัวนี้นะ ก็คือเรา ถ้าปิดเข้า อ่า มันจะมีแรงดูดไหมเวลาเราเปิดเรา test เนี่ยถ้ามีแรงดูดก็แสดงว่าลิ้นมันยังดี อ่าลิ้นยังดีนะ
ลิ้น
<laughs>
ลิ้นยังดี
หมายถึงลิ้น
ลิ้นวาวนะ
ลิ้นวาว
<laughs> ลิ้นวาวมอเตอร์นะไม่ใช่ลิ้นอะไรนะ
ลิ้นยังดี แสดงว่าลิ้นยังดีครับ
อืม ทีนี้ก็แรงอัดก็อยู่ตรงนี้เนี่ย
อยาก
ถ้าแรงอัดดีก็แสดงว่าผ่านห้ามเกิน
หนาวนะ
สิบนาที
ตอนนี้กำลังสู้กับมอสเลย
อุตส่าห์จะ นานจังจ้ะ
รูทำไมมันไม่เท่ากันครับอาจารย์รูดูดกับรู
อะไร เอ้าก็โลกับไฮเนาะถ้ามันรูใหญ่มันก็ดันไม่ดี ก็ต้องเป็นรูเล็กมันจะดันดี
ไม่อยู่นอกตลาดเนี่ย
เฮ้ยคือนั่นแต่ว่าทุกท่าน
ไม่รู้ครับ เราดูมาได้หรอ
คือนั่นสตาร์ทนะ
ดูมัน
โอ้ เอาพัดลมตัวนี้โอ้เขาดับตัวนี้ไปนะโอเคเข้าใจละเข้าใจละ อุณหภูมิเท่าไหร่วะมันยี่สิบห้าป่ะ ยังมาขึ้นมาแต่ว่าย่างเอาจริงเอาจังเนี่ย
แรงดูดยังไม่มาครับแรงดูดยังไม่มาเลย พอดีเรียนช่างแอร์ครับอาจารย์มา มาสอนแบบวิธี
ไหนดูที่ทำไม
วิธีการทำงานของคอยร้อนคอยเย็นครับ
นานสั่ง ไม่สั่งสักที ฮะ เวลาเอาจริงเอาจังเนี่ย เอา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สั่งอันนี้เขาเขาสั่งแล้วนะเนี่ย แต่ว่ามันดันไม่ทำงานเองทีนี้ เห็นนะ
ตัวตัวไหนสั่งแล้วครับอาจารย์ คอม
สั่งไปแล้ว สั่งแล้วทำไมไม่ดูดอ่ะเดี๋ยว เราต้องดูก่อน
เราตอบยังไงนะเวลาเราไลฟ์ไลฟ์ ยูทูบ เนี่ยเราจะตอบเขายังไง
ต่อเพราะแบบ
ใช่
อืม ไม่มีที่ต่อแบบ
หาที่ตอบไม่เจอ
เนี่ยอืม
โปรไฟล์แชทวิดีโอชุมชน
สั่งยังไงไฟไม่ ไฟโวลต์ไม่สั่งงานเนี่ยมันไปล็อกตัวไหนเดี๋ยว
มันตอบไม่ได้
สายดินสายกาว
เอ้า ก็ตอบไป
พูดต่อเขาครับ